กับทักทายสวัสดีครับ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับทุกทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวจิตรบ้านโคกอีกแล้วเนาะทักทายสบายดีบรรยากาศตอนเช้าๆ กับบรรยากาศลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ที่กรุงเทพเนาะ เอา เอฟ ซี รับชมจากทางใดอยู่ทางใดหนาวแน่กะคอมเมนต์มาบอกบ่าวจิตแน่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้กะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วกะอ่าดูแลสุขภาพตัวเองแน่เด้อเนาะ อ้าว ช่วงนี้บ่าวจิตกะห่างหายเนาะห่างหายจากการลงคลิปไปกะหลายมื้อเนาะพี่น้องเอ้ยหลายมื้อกะประมาณสิบมื้อเนาะเพราะว่าช่วงนี้กะท้อๆแน่เนาะ ท้อๆแล้วก็เบิดไฟแน่เบิดไฟหลายอย่าง อ่ะตอนนี้กะกลับมาสู่ใหม่เนาะ กลับมาสู่ใหม่ชีวิตเฮา ล้มได้ก็ลุกได้คือกันเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะกำลังเอาเนาะหลังจากที่บ่าวจิตได้ห่างหายไปเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็หลังจากที่บ่าวจิตได้ออกจากงานบ่อนเก่าเนาะก็มี พี พี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหลายเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มี เอฟ ซี เนาะผู้ที่เพิ่นติดตามบ่าวจิตตั้งแต่โดนๆเนาะก็เป็น เอฟ ซี เก่าเพิ่นก็ได้โทรเข้ามาทักเข้ามาถามในข้อความส่วนตัวของบ่าวจิตเนาะถามว่า อ่าบ่าวจิตเป็นจั่งใดได้งานใหม่แล้วบ่เนาะได้งานใหม่แล้วบ่แล้วก็ สิเฮ็ดงานต่อบ่หรือว่าสิกลับบ้านประมาณนี้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยแล้วก็อยากรู้ อ่าเพราะว่าบ่าวจิตลาออกจากงานบ่อนเก่าแล้วก็ บ่ได้แจ้งอิหยังเลยเนาะก็เงียบไปเลย เพราะว่าก็ท้อๆแหน่เนาะพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็จะมาถือโอกาสแจ้ง พี พี เอฟ ซี เลยเนาะว่าบ่าวจิต อ่าได้งานบ่อนใหม่แล้วเด้อเนาะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป ทำงานเนาะเดินทางไปทำงาน งานบ่อนใหม่ของบ่าวจิตนี่ก็บ่าวจิตได้เริ่มงานประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้แล้วเนาะก็รู้สึกแบบว่า งานบ่อนนี้มันก็ เหมาะกับบ่าวจิตแน่เนาะ ความสามารถที่บ่าวจิตก็สามารถเฮ็ดได้อยู่งานบ่อนนี้ ถึงว่าค่าแรงมันจะบ่แพงเนาะ ค่าแรงก็เริ่มต้นอยู่ที่สามร้อยเนาะสามร้อยบาท แต่ว่าเพิ่นออกค่าห้องให้เนาะได้ที่พักฟรีก็โอเคอยู่เนาะ อ่าสำหรับเงิน อ่าวันละสามร้อย อ่าเดือนหนึ่งก็ประมาณ เก้าพันเนาะ ก็ค่อยๆเก็บค่อยๆออมเอา ตอนนี้บ่าวจิตก็จะตั้งใจเฮ็ดงานอยู่บ่อนนี้ให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่อยากย้ายงานเรื่อยแล้วเนาะเพราะว่าย้ายงานเรื่อยแล้วแบบ มันตั้งหลักตั้งฐานบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าก็คือแบบ มี เอฟ ซี ติติงเข้ามาหลายอยู่เนาะว่าบ่าวจิตนี่ ย้ายงานเรื่อยเนาะย้ายงานเรื่อย เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นแหละย้ายงานเรื่อยมันก็ตั้งหลักบ่ได้เนาะ ก็แม่นความเพิ่นเว้าอยู่เนาะ ตอนนี้บ่าวจิตก็ตั้งใจเฮ็ดงานอยู่บ่อนนี้แหละ พยายามสิบ่ย้ายงานแล้วเพราะว่าอยู่บ่อนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะเพราะว่า อ่าถึงค่าแรงมันสิบ่แพงก็ เพิ่นก็ออกค่าเช่าห้องให้เนาะ แล้วก็มีอาหารให้อีกเนาะสองมื้อ ก็ถือว่าโอเคเนาะ เพื่อนร่วมงานก็ถือว่าดีอยู่เนาะช่วยกัน ช่วยกันเฮ็ดเนาะถือว่าแบบเพื่อนร่วมงานก็ถือว่าโอเคแล้วก็ อ่าถูกเจ้านายก็ใจดีอยู่เนาะ เพิ่นก็เข้าใจบ่าวจิตเนาะพี่น้อง <laughs> อ่าตามความสามารถเรานี่แหละเพิ่นก็มอบหมายงานให้ ตามความสามารถของบ่าวจิตเนาะ อืม ตอนนี้บ่าวจิตก็ได้งานใหม่แล้วเด้อก็ถือโอกาสมาแจ้ง พี่ๆ เอฟ ซี ในคลิปนี้เลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปทำงานเดินทางไปก็ไกลเติบอยู่นะ เอาหลังจากที่บ่าวจิตได้ อ่า ลงคลิปเนาะลงคลิป อ่าที่บ่าวจิตได้ลาออกไปก็ยังมี เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามบ่าวจิตใหม่ๆเนาะเพิ่นก็ยังแบบว่า บ่เข้าใจเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาแบบประมาณว่าถ้าว่าบ่าวจิต เฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานบ่ได้ แล้วก็ทนคำเว้าของเจ้านายส่ำนี้บ่ได้ ก็ควรที่จะนอนไป ก็ควรที่จะกลับไปนอนอยู่บ้านซะประมาณนี้เนาะส่วนหลายก็จะเป็น คอมเมนต์ประมาณนี้ ให้กลับไปนอนอยู่บ้านซะเนาะบ่าวจิตก็ตอบเลยว่า ยังกลับบ่ได้เด้อเนาะเพราะว่าภาระของบ่าวจิตก็ยังมีหลายอยู่ เนาะ อ่าแล้วก็บ่าวจิตก็ขอบอกแน่เนาะว่า ถ้าว่าไผบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือสิ บ่รู้บ่เข้าใจเนาะ ก็คือบ่าวจิตอยู่ในเหตุการณ์นั้น มันยังมีคำเว้าที่ แรงกว่านั้นหลายอยู่แต่ว่าบ่าวจิตบ่ได้เว้าเนาะ ก็คือเพิ่นเว้าแบบประมาณว่า อ่าจะไปไหนก็ไปเนาะ อ่าจะไปไหนก็ไปคำเว้าประมาณนี้เนาะของเจ้านายเก่าที่บ่าวจิตอยู่นะ ก็คือแบบ เพิ่นเว้าแบบว่าเพิ่นบ่ได้ต้องต้องการเราเลยเนาะเพิ่นบ่ได้ต้องการบ่าวจิตเลย อ่า บ่าวจิตก็บ่ควรที่ที่จะอยู่เนาะตอนนั้นที่บ่าวจิตคิด แล้วก็ความสามารถของบ่าวจิตก็ เฮ็ดงานบ่นั้นบ่ได้แน่เนาะ อ่าเพิ่นก็ไล่เราแล้วเพิ่นก็บ่ต้องการเราแล้วบ่าวจิตก็เลย ลาออกตั้งแต่มื้อนั้นเลยเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่ไปเฮ็ดหยังเนาะในเมื่อเพิ่นบ่ต้องการเราแล้วเราก็ออกมา หาบ่อนใหม่เนาะหาเฮ็ดงานบ่อนใหม่บ่อนที่เพิ่นต้องการเราเนาะบ่อนที่ความสามารถของเราเฮ็ดได้ตอนนี้บ่าวจิตก็ได้มาพ้องานใหม่แล้วนะก็รู้สึกแบบว่า โอเคอยู่สำหรับบ่าวจิตเนาะ เป็นงานบ่อนใหม่ที่แบบ เจ้านายเพิ่นก็ต้องการเราเนาะ เราก็จะตั้งใจเนาะ ตั้งใจเฮ็ดงาน ที่เพิ่นมอบหมายให้เราเต็มที่ประมาณนี้เนาะ เอาเนาะก่อนอื่นบ่าวจิตก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจเนาะเข้ามาให้กำลังใจก็หลายเข้ามาซ้ำเติมก็หลายก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทุกคนสามารถ มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้เนาะ บ่าวจิตก็จะเอาความคิดเห็นของ เอฟ ซี นี่แหละเนาะ เอาความคิดเห็นคำแนะนำคำเตะติติงมา ปรับปรุงแก้ไขเนาะพี่น้องเอ้ย มานำใช้ในการ ใช้ชีวิตเนาะ อ่า บ่าวจิตก็ท้อๆเนาะช่วงนั้น ตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่ามีไฟขึ้นมาแน่แล้วเนาะก็เลยแบบว่าออกมาทำคลิปแจ้ง พี พี เอฟ ซี ว่าตอนนี้บ่าวจิตได้งานใหม่แล้วเนาะ งานบ่นี้ก็รู้สึกแบบว่าจะโอเคอยู่เนาะโอเคกว่าบ่อนเก่าอยู่ เพราะว่าเจ้านายก็เข้าใจเนาะเข้าใจบ่าวจิตเพิ่นก็มอบหมายงานตามที่ความสามารถเฮาเฮ็ดได้นั่นแหละหมู่เพื่อนร่วมงานก็ดีเนาะอยู่บ่อนนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปฮอดแล้วเนาะเดินทางไปทำงานช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าอ่ารู้สึกท้อๆแล้วก็คาเวียกคางานแน่เนาะก็เลยแบบว่าบ่ได้ลงคลิปอ่าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจิตก็จะมีประมาณนี้เด้อจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้บ่าวจิตแน่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปเนาะและก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์มาให้กำลังใจบ่าวจิตก็หลายเนาะอ่ารู้สึกแบบว่ามีกำลังใจในการสู้เวียกสู้งานต่อมีมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อเนาะช่วงนี้อ่ะจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตแน่เด้อเนาะขอตัวลาไปก่อนเด้อบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยขอตัวเฮ็ดงานก่อน